เห็นภาพความน่ารักเนาะค่ะเนาะ ของพี่จ๋ากับน้องจ๋าแล้ว โอ้ย สุดประทับใจค่ะ ข้อยก็เชื่อว่าพ่อแม่แฟนคลับ FC ทุกคู่ทุกคนต้องประทับใจแน่นอนค่ะ เนาะ พี่จ๋าคือเพิ่นก็เติบโตมาด้วยกันเนาะ เติบโตมานำกัน ระหว่างน้องดลธนาดลกับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ของเฮานะคะเนาะ เพิ่นก็ฮักกันดูแลกัน เหมือนเสมือนพี่น้องที่อยู่ร่วมท้องเดียวกันจริงๆ สำหรับน้องดลธนาดลนะของเฮานะคะ ดูแลน้องเป็นอย่างดี ให้ความรักความอบอุ่นน้องเป็นอย่างดี น้องอ๊ะอายก็เหมือนกันค่ะ รักพี่ ดูแลพี่เช่นกัน ให้ความรักความอบอุ่นต่อกันทั้งสองคน เติบโตมาด้วยกันในหมอลำ ในกะแบบในบ้านเสียงวิหคก็ว่าจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ในคณะหมอลำเสียงวิหคอีกคำหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือในบ้านเสียงวิหค คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่แบบสร้างความอบอุ่น เป็นบ้านที่เป็นกันเอง เป็นบ้านที่ต้อนรับทุกชีวิตที่เข้ามาอยู่ในบ้านเสียงวิหคหลังนี้ คือบ่ว่าน้องดลธนาดลหรือน้องอ๊ะอายสกุลมาพรเนาะ ทั้งสองคนก็ได้ก้าวเข้ามาอยู่ในบ้านเสียงวิหคหลังนี้ พบเจอแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่ความอบอุ่นจากผู้นำทีมงาน หรือจากบอสนกพงศกร จากย่านุ แม่ๆ ทุกคน พี่ๆ ทุกคนเนาะ น้องก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเนาะ น้องดลธนาดลก็ ซึ่งต่างคนก็ต่างดูแลซึ่งกันและกันระหว่างน้องสาวอ๊ะอายสกุณาภรณ์เนาะ กะมื้อนี้น้องก็ได้ครบรอบ 1 ปีที่เข้ามาอยู่ในบ้านเสียงวิหค พี่ดลธนาดล เพิ่นก็ได้มาอวยพรให้น้องเนาะค่ะ อวยพรให้น้อง ซึ่งมันเป็นภาพโมเมนต์ที่น่ารัก เป็นภาพโมเมนต์ที่อบอุ่นและดีต่อใจ อ้ายขอให้อีหล่ามีแต่คนฮักคนเมตตา ว่าซั่น เพิ่นเป็นที่รักและเป็นความน่ารักของ เป็นที่รักและเป็นความน่ารักของพี่ๆแม่ๆในวงและทุกคนที่เข้ามาเอ็นดูอีหล่าเด้อครับ เด้อจ้ะเนาะ คือน้องดลธนาดลเพิ่นก็อยากให้ทุกคนเนาะ พ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในบ้านเสียงวิหค ให้ความรักความเมตตาต่อน้องจั่งซี้ล่ะนะคะ ซึ่งพอแล้วก็พ่อๆแม่ๆแฟนคลับ FC ผู้ที่เพิ่นมีจิตใจเมตตา ผู้เพิ่นที่มีดวงใจที่เป็นกุศลเป็นผลบุญ ก็คือให้แบบเฮ็ดให้แบบอีหล่ามีความสุข มีความเจริญ มีแต่ความอบอุ่น พอเข้ามาอยู่ในบ้านเสียงวิหคแล้วจั่งซี้นะ พี่ดลธนาดลเพิ่นก็ได้อวยพรให้น้อง เพิ่นก็อยากให้น้องประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต ก็อยากให้น้องเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้า แล้วก็เฮงๆปังๆตลอดไป ให้พาพี่น้องทุกคู่ทุกคนในเสียงวิหคเจริญรุ่งเรืองตลอดไปประมาณนี้นะเนาะ ซึ่งพี่ดลธนาดลเพิ่นก็อยากให้น้องเป็นคนที่แกร่ง เป็นคนที่แบบมีแต่คนรักคนเมตตา พ่อๆแม่ๆแฟนคลับ FC ก็ให้ความรักความเมตตาแบบมากมายอีหลีเนาะ สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่ ทุกคนก็คือเข้ามาคอมเมนต์แสดงความดีใจ ดีใจ ดีใจกับน้องดลธนาดล ดีใจกับน้องอ๊ะอายสกุณาพร ซึ่งพี่น้องคู่นี้เพิ่นประคับประคองดูแลกันมาเป็นอย่างดีเนาะ สำหรับน้องดลธนาดล ซึ่งบ่ว่าน้องสิอยากได้หยัง อยากกินหยัง พี่ชายคนนี้ก็จัดสรรให้ ดูแลน้องเป็นอย่างดี จัดสรรในสิ่งที่ดีๆให้น้อง นี่มันเป็นสิ่งที่เฮาแบบเห็นแล้ว เฮาก็ปลื้ม เฮาก็ภาคภูมิใจเนาะ เฮาก็อยากให้กำลังใจของ คือให้พี่ดลธนาดลนี่ เพิ่นก็ให้เพิ่นก็เฮงๆปังๆคู่ไปกับน้องตลอดไปจั่งซี้นะ ให้ดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปเนาะ นี่ล่ะ มันเป็นภาพที่เฮ็ดให้เฮาประทับใจนะคะ เบิ่งนะคะ นี่เห็นไหม น้องดลธนาดลเพิ่นก็ได้ผูกแขนให้น้อง อวยพรให้น้อง นี่ค่ะ ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่ามันน่ารักขนาดไหน ความน่ารักของพี่ที่มีต่อน้อง แล้วก็ตั้งใจดูแลน้องด้วย ด้วยหัวใจของตัวเองอีหลี บ่ได้มีความเสแสร้งหรือประมาณนี้เนาะ แค่เฮาเห็นภาพ เฮาก็ดีต่อใจแล้ว ถึงแม้นว่าเพิ่นสิบ่ได้มีเวลาว่างอิหยังมากมายที่ต้องมานั่งแบบเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ติดขอบเวทีจั่งซี้นะ แต่พี่ดลธนาดลไม่เคยขาดการดูแลน้อง ให้ความรักความอบอุ่นกับน้องเป็นอย่างดีเนาะ ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันเป็นภาพบรรยากาศที่บรรยายยากเนาะค่ะ เธอคือคนของใจ แฟนคลับ FC บางคนเพิ่นก็โพสต์มาว่า น้องอ๊ะอาย เธอคือคนของใจไปแล้ว ต่อให้ไลฟ์สดน้องจะออกมาดึก ต่อให้ไลฟ์สดน้องจะออกมาดึกขนาดไหน แม่ก็รอได้ค่ะ เป็นเธอนะสกุณาพร นี่เห็นบ่ค่ะ แฟนคลับ FC เพิ่นก็ โอ้โห เข้ามากดคอมเมนต์ กดอีหยังแบบให้มันแบบรัวๆ ประมาณ คือแสดงความดีใจนะให้น้องจั่งซี้นะเนาะ พี่ดลธนาดลก็คือ เพิ่นก็เป็นผู้ที่ห่วงน้อง ดูแลน้องเป็นอย่างดีตลอดมาหั้นเถาะ ซึ่งน้องอ๊ะอายนี่เพิ่นก็ภาคภูมิใจในพี่ชาย ที่มีพี่ชายที่ดีเนาะ เนาะ พี่ดลธนาดล คือเพิ่นเป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นคนจิตใจเมตตา ดูแลน้องเป็นอย่างดี เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่พ่อแม่แฟนคลับ FC ฟังส่ำนี้ล่ะ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีจ้า